สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับคุยกันหลังยิม Group Talk the Series ค่ะ Podcast Playlist ที่เริ่มต้นจากมิตรภาพของคนกลุ่มเล็กๆ เพราะเราเชื่อว่าประสบการณ์ของคนคนหนึ่งไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม ทำให้เราได้เรียนรู้ ได้ข้อคิดเป็นประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าเสมอค่ะ episode นี้นะคะ topic ก็คือสิ่งที่อยากบอกตัวเองในวัย ยี่สิบ จากคนอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ และ อี พี นี้นะคะ แขกรับเชิญของเรามาด้วยกันถึง สาม ท่าน แม่โกะ วาวา และก็โมค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ อี พี นี้นะทุกคนตอนแรกอะเราอะจะเก็บเอาไว้ทำเองเว้ยจะพูดใน
อือฮึ
Self Talk the Series เอง แต่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแบบเพื่อนๆเราอยู่ในกลุ่ม
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ ด้วย
อืม
แล้วอย่างเงี้ยทุกคนก็คือมีทุกช่วงอย่าง
อืม
วาวาก็จะเป็นตัวแทนของ สามสิบถึงสี่สิบ ตอนต้น
อือฮึ
โมก็เป็นตอนกลางเนาะ แล้วก็เรากับโกะก็เป็นตอนตอนท้าย
ตอน ตอนท้าย อย่าใช้คำว่าตอนปลายไม่เอาใช่ไหมคะ ต้องเป็นตอนท้าย
อ่าใช่
อืม
เออ เราก็เลยแบบ เอ้ย งั้นมาคุยกับเพื่อนๆเป็น group talk ละกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้อ่ะเราก็ต้อง disclaim ไว้ตรงเนี้ยว่า อันเนี้ยไม่ใช่ความเห็นของกลุ่มคนทั้งหมดเนาะ ก็คือเป็นแบบกลุ่มเพื่อนเรามาคุยกัน ลองดูว่าแบบแต่ละคนคิดยังไง
อืม
ค่ะ ทีนี้แม่โกะก็คือมาจากเอ่อ
อืม
episode ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่สองท่าน อยากแนะนำตัวเพิ่มไหมคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ วาวาค่ะ ก็ปกติก็คือเป็นเป็นหมอฟันนะคะ แล้วก็ถ้าเวลาที่เหลือก็เดี๋ยวนี้จะเริ่มหาหาอะไรทำที่มันเอ่อทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็อยากเข้ายิมแล้วก็เรียนรู้ด้านด้านอื่นๆที่ที่ที่ยังไม่เคยรู้ค่ะ
อืม โอเคค่ะ โมล่ะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อโมนะคะก็ <clears throat> มีแบรนด์ของตัวเองชื่อ The Happiness Planner ก็เป็นเหมือนว่าเราเราดีไซน์ journal แล้วก็ planner ที่ช่วยในเรื่องเอ่อการพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบเรื่องแบบ
อือหือ
positive thinking mental health อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปดูได้มีทั้งเป็นทั้งกระดาษแล้วก็เป็นแอป
ว้าว โอ้เยี่ยมไปเลย โอเคค่ะ ก็จริงๆทุกคนเป็นเพื่อนเราที่ยิมด้วย
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มในหัวข้อวันนี้กันเลยละกัน
อือฮึ
ก็ก็ตามหัวข้อเลยทุกคนว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะ
อืม
อยากบอกอะไรตัวเองในวัย ยี่สิบ จากเราตอนเนี้ยที่อายุอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ คือรอบเนี้ยเรามีคิดมาบ้าง
อืม
เราก็มี list topic มา เดี๋ยวเราอาจจะแบบอาจจะพูดไปทีละประเด็นแล้วเดี๋ยวทุกคนมาช่วย discuss
อืม
โอเค อันแรกนะที่เราคิดเลยก็คือเรื่องสุขภาพ
อืม
คือเรารู้สึกว่าอย่างตอนเด็กอะเราก็ว่าเราก็เป็นคนดูแลสุขภาพแต่อันนึงก็คืออย่างออกกำลังกายเราไม่ค่อยได้ weight training หรือว่าแม้แต่ body weight อะเราจะไปเน้นเรื่อง cardio อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบจริงๆจริงๆมันสำคัญเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างโมอะโมออกกำลังกายตั้งแต่เด็กนะหรือว่าแบบเป็นยังไง
อืม อืม เราเราออกคือตอนเด็กๆอะเราอ้วนแล้วเราลดความอ้วนตอนเราเป็นวัยรุ่นมต้น
อืม อืมอืม
แล้วก็พอผอมก็คือแบบสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกเราผอมเรากลายเป็นแบบเหมือน
อืมอืม
anorexia นิดนึงเราแบบบ้าผอมก็
อ๋อ
อืม
แบบไปยิมทุกวัน
อืม
โอ้ยเข้าใจเข้าใจ
เออ ใช่แต่ว่าเออแต่ก็จำได้ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นก็ผอมแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่ผอม
อืม
โอเค
อืมอืม
เออแล้วก็กินกินแต่ผักค่อยกินเนื้อสัตว์
อืม
เออเออแล้วโกอ่ะ
ก็ช่วงนั้นคือไม่ค่อยออกกำลังกายเพราะว่าเป็นคนผอม
อืม โอเค
เออเป็นคนผอมอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะออกกำลังกายทำไม
เออเออ
ในเมื่อเออไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรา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 จะอยากต้องต้อง firm หรืออะไรคือตอนนั้นมันจะไม่ได้คิดเรื่องนั้นไงตอนวัยนั้นอ่ะ
อ่าฮะ เออ เออ
เออแต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้คงคิดว่าเฮ้ยถ้าออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นคือตอนนี้คือมันอาจจะดีขึ้นแบบว่าคือหลายๆเรื่องแข็งแรงเอ่อความ
เออแข็งแรง
firm ของกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบดีขึ้นดีกว่าเดิมอืม
อ๋อเออเออวาวาล่ะคะ
สำหรับเราเนาะจริงๆเราก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนของโกะเนาะแต่ว่าคือคือเราหุ่นประมาณนี้มาตลอดแต่ว่า
เออ เออ
อือฮะ
อย่างหนึ่งที่เราเพิ่งมารู้ว่าก็คือสมัยยี่สิบคือมันเป็นช่วงเรียนของเราซึ่งหนักมากๆ
เออ
อืม
แล้วแบบจริงๆอ่ะมันก็ mental มันมันไม่ค่อยดีนะ
อืมอืม
แต่ว่าพอมาออกกำลังรู้รู้เลยว่ามีความสุขทุกวันทุกวันจริงๆถ้าถ้าเราได้
อือหืออือหือ
add อันเนี้ยเข้าไปตอนตอนเรายี่สิบอ่ะเราจะรู้สึกว่าเออชีวิตมันจะ
อืม
มันช่วย
complete กว่าในช่วงนั้น
อืมเออเนี่ยจริง
อืมอืม
แล้วแบบอีกอันหนึ่งอ่ะก็คือพวกเรื่องเรื่องการกินเลยอะเราก็อาจจะกินขนมให้น้อยลง
อืม อืม
แล้วเออ
อ๋อเรื่องกินใช่ไหมอืม
ใช่ใช่เราอาจจะกินขนมให้น้อยกินดีหน่อยกินผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
เราว่ามันแบบฝึกเป็นนิสัยได้ตั้งแต่เด็กอะ
อืม
อืม
แล้วบางทีแบบสมมติแบบตั้งแต่เด็กอะเราอาจจะกินขนมเยอะเราเป็นคนติดขนมอะพอเราโตขึ้นมาแบบบางทีมันก็อาจจะแบบ
ยังติดอยู่
อืม
ใช่เออมีใครเป็นบ้างวะ
อืมติดขนมตอนเด็กใช่ไหม
เออ
เป็นทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่
<laughs>
เออขนมทุกทุกวันนี้ก็อาจอาจจะลดน้อยลงบ้างตามวัยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ หรืออย่างแบบบางทีพวกเรื่องแบบกันแดดอะไรอย่างเงี้ยทากันแดดพวกเรื่องแบบ
พวก skincare อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่การดูแลการดูแลตัวเองการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆแบบพวกแบบอ่ะอย่างว่าว่าเป็นหมอฟันใช่ไหมคะแบบอย่างพี่อ่ะพี่แบบ
อืม
ถ้าถ้าตอนเด็กพี่ฝึกแบบ
อืม
ใช้ไหมขัดฟัน
เฮ้ยคิดอยู่เหมือนกันค่ะเหมือนฟันคงดีกว่านี้
ใช่ floss flossing right อือฮะ
ตอนเด็กๆแบบ ไม่ค่อย floss แล้วตอนเด็กๆชอบกินสับปะรดแบบตอนนี้ไม่กินเลยสับปะรด
อืม อืม
เออเออ
อืม
มันสำคัญนะ
อืม
ก็ก็สำคัญแต่ว่าแบบหมายถึงว่าจริงๆอ่ะทุกหลักอาหารอะไรอย่างเงี้ยถ้าไป
ก็คือฝึกตั้งแต่เด็กได้ก็ดีเลย
แปรงฟันแล้วก็คือใช้ใช้ใช้ไหมมันจะโอกาสน้อยมาก
อืม
หรือถ้าแปรงหลังมือทุกมือตอนเด็กๆไม่ได้ทำ
จะ ใช่ใช่หลัก
ใช่ใช่เออพวกแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็คือเราก็คิดว่าถ้าแบบถ้าเราบอกตัวเราตอนนั้นได้เราจะให้ทำหรืออย่างพวกเรื่องสุขภาพจิตใช่ไหมตะกี้พูดสุขภาพกายไปแล้ว
อืม อืมอืม
สุขภาพจิตอะเรามองว่า การแบบกำหนดกรอบความสัมพันธ์กำหนด boundary ว่าว่าเป็นคนดีได้
อืม
nice ได้แต่ว่าอย่าไปยอมคนอื่นเยอะเกินไป
อืม
<laughs> จนแบบบางทีเราเราก็ทำให้เขามาล้ำเส้นหรือว่า
อืม
เราอ่ะต้องเก็บทุกใจอะไรอย่างเงี้ยวาวาตะกี้จะบอกว่าอะไร
อืมใจดีเกิน
อ๋อ ไม่ก็ อันนี้ อันนี้ก็คือจริง ตอนเด็กอะมันจะมีแบบ
อืม
คือมันจะมีไม่ ไม่กล้าพูดอะ คือคือไม่รู้
อืม
อืม
ทำไมไม่กล้าพูด
อ่าอ่า
ทั้งที่จริง ๆ เราเป็นคน self มากนะ แต่ว่า
อืมอืมอืม
กลัวพูดแล้วเขาจะรู้สึกไม่ชอบเรา หรือรู้สึก
อืม
เออ
ไม่ดีคือ
อืมอืม
คือคือมันจะเป็นจริง ๆ แล้วก็
อืม
พอเราอายุมากขึ้นน่ะรวบรวมความกล้า
อืม
พอกล้าสักครั้งหนึ่งอะ พอพูดแล้ว เออ แต่พูดใน ในแบบ แบบสุภาพนะ ต้องพูดแบบตอน ตอนที่เรารู้สึกนิ่งนะ แล้วก็พอพูดพอได้เริ่มพูดสักครั้งหนึ่ง
อืมอืม
อ้าว มันพูดได้นี่
อืมอืม
อ๋อแต่จริง
อืม
ๆ มัน ตอน ตอนเด็กไม่กล้าพูดจริงๆว่าสิ่งที่เราอยากทำอะ
อืมจริง
โมก็เป็นเหรอ
อืมเป็นเหมือนแบบสมมติแบบอ่ะง่ายๆเลยสมมติแบบไปเดทผู้ชายไม่อยากไปต่ออะถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะแบบเอ๊ะจะบอกเขายังไงดีจะพยายามโกสยังไงดีตอนนี้ก็พูดไปตรงๆเลยเราไม่รู้สึก
อ่าฮะ เออ เกรงใจฮะ เออ เออจริงจริงเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องแบบการจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือแบบทำให้ทำให้ใจเราสบายด้วยอะไรตรงนั้นอ่ะเออเออเนี่ยก็ใช่อีกเรื่องหนึ่งเว้ย
อืม อืม อืม
ที่แบบเรานึกถึงอ่ะก็คือเรื่องการเงิน
อืม
อาจจะตรงกับหลายคนว่าคืออย่างเราอ่ะเรารู้สึกว่าอาจจะคล้ายๆกันคือเหมือนเราเราว่าเราจะต้องเก็บเงินลงทุนกระจายความเสี่ยงอะไรพวกเนี้ยเออคิดยังไงกันบ้าง
อืม
<laughs> โกะ
ก็ก็ใช่นะเพราะว่าตอนเด็กๆจะจะใช้อะไรไม่ค่อยคิดไง
เออ
จะไม่มีความรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดอะไรเยอะ
อืม
แต่ว่าพอเราประสบการณ์วันเนี้ยเนาะมันสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเราต้องรู้จักการออมไว้ที่จะลงทุนในอนาคตด้วย
อืม
ถูกไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำงานประจำหรือเราทำกิจการส่วนตัวหรืออะไร
เออเออจริงประมาณนั้นใช่ปะเออ
ใช่ ก็จะมีแบบว่า จริง ๆ อะมันอย่างหนึ่งที่ คือถ้าตัดจุดที่เรา
อืม อืม
ห้ามใจที่จะไม่ซื้อของที่เราไม่ ไม่อยากได้ได้ อันนั้น
อ่าฮะ
อันนั้นคือจะดี คือ คือต้องซื้อเพราะ เพราะว่ามันจำเป็น หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งคือ แต่เราก็ เราก็ยังดีนะ
อืม
คือก็จะไม่ ไม่ใช้เกินที่หามาได้
อ่ะดี
แต่เรื่อง เรื่องการห้ามใน ในผู้หญิงมันค่อนข้างยาก เรื่องแบบอยากได้อยากมีอะมันไม่เคยใช่
อ่ะจริง ช้อปปิ้ง
ชอปปิง
อืม
ใช่ สุดท้ายบางทีพอได้มานะ อ้อ
ใช่
มันก็งั้น ๆ น่ะ พอมีแล้วมันงั้น
จริง
ๆ น่ะ
จริงเคยแบบเออเหมือนแบบ
อืม
อืม
กระเป๋าแพงๆเนี่ยบางทีแบบอยากได้อยากได้
อืม
ก็งั้นๆ
พอได้ปุ๊บแบบ
เฉยเฉย
happy อยู่แบบสองสามวัน
จริงจริง
แล้วทุกวันนี้ก็คือเมื่อก่อนซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากซื้อเยอะมากแล้ว
อืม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 
ถึงจุดที่หยุดซื้อก็คือมันล้นตู้ไม่รู้จะไว้ไหน
อืม
อ๋อต้องเอาต้องไปไปขายหรือไปบริจาคต่ออะไรอย่างเงี้ยเออเออจริง
ก็ตอนนี้ก็เลยไม่ซื้อ
อืม
จริงหรือบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าอย่างอย่างตอนที่เด็กเด็กเด็กอ่ะเราชอบแบบเหมือนแบบเอออยากได้อะไรแบบ skincare หรืออะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาตุน
อืม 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 อืมอืมอืม
ตุนจนบางทีแบบมัน expire ไปแล้ว
ไม่นะ คือพอแพ็กเกจนะตอนเด็กเป็นไหมเฮ้ยอันนี้น่ารักแพ็กเกจน่ารัก
ใช่ ใช่ใช้ไม่ทันอะไรแบบเนี้ยเออ
เออ ใช่แต่พอพอโตขึ้นมาจะคิดนิดนึงว่าเฮ้ยอันนี้แบบเฮ้ยใช้เอ่อ คุณภาพเป็นยังไงด้วยจะไม่ได้เน้นแพ็กเกจนะ
เออ ใช่ใช่
เน้นที่คุณภาพอืม
ใช่
เออแล้วอีกอย่างก็คืออยากเสริมว่าจริงๆเหมือนเหมือนในในของหลักสูตรไทยมันจะไม่ได้บรรจุเรื่องการเงินลงไปสักเท่าไหร่
หลักสูตรไทยใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่จะไม่ได้มีสอน
อืมอืม
อืม
เรื่องการ management เรื่องการเงินที่ที่ที่ว่าจะต้องแบ่งไปตรงนู้นตรงนี้เท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม
อืมอืมอือหือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การลงทุนในในโซนที่ตัวเองถนัดให้เปลี่ยนเป็น
อืม
อ่า
asset ที่ตัวเองถนัดอันนั้นก็
อ่าอ่า
อือหือ
อ่า
ก็ไม่มีนะ
เออเออก็น่าจะขายกัน
อืม
อีกอันหนึ่งอ่ะที่ที่เราคิดขึ้นมาอย่างเรื่องการพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
อืม
เรื่องการเรียนการทำงานหรือว่าการเรียนรู้ skill ใหม่ๆอย่างเราใช่ปะเราเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเป็นเด็กเด็กเรียนเว้ยตอนเด็กเราก็จะเรียนอย่างเดียวอ่ะค่อนข้างจะเรียนอย่างเดียวไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมถ้าเรากลับไปตรงนั้นเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมีมีใครเป็นเด็กเรียนแบบเรา
อืม อืม อืม
เราเด็กเรียน
แล้ว
เราเด็กเรียนแต่ว่าพ่อเราอะพยายามจะส่งให้เรา
อืม
ไปทำกิจกรรม
ออกกำลังแต่
อื
อืม
แม่เราเป็นแนวจีนไงแม่เราก็เรียนเรียนเรียนพ่อเราก็แบบ
ม อืม
อืม
อยาก
อืม
แล้วแล้วโมได้ทำไหม
ก็ตอนแรกตอนเด็กๆเราเล่นเราเคยเล่นกอล์ฟแล้วตอนนั้นเราเล่นดีเราอ้วนๆแต่ว่าพ่อเราก็มีความหวังแต่แม่เราก็แบบ
อืม
เออ
ไม่ ลูกฉันจะเป็นหมออะไร
เออเออ
อืมอืม
เป็นไหมคุณหมอฟัน
เออเรียน เรียนแล้วก็คือเรียนแบบไม่ไม่ดีอ่ะมันมันโฟกัสแล้วทุกวันอ่ะจะอยากกลับไปที่ห้องให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ไปอ่านหนังสือ
อืม อืม
เออเหมือนกัน
ซึ่ง
เออเหมือนกัน
เออคือคือมันจะเสีย
เป็นเราก็เป็น
นักเรียน
ใช่ทุ่มทุกอย่างเพื่อแบบ
อืม
อืม
เออฉันขอ
เราก็เป็น
ขอตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบพยายามที่จะแบบ maintain grade อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่สุดท้ายพอมาทำงานจริงอ่ะ
เออ
อืม
เอาจริงๆมันคือเรื่องของ people
อ่าฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะมันมันมันคือก็ต้องเพิ่งมาเรียนตอนทำงานนี่แหละว่าการกับแบบเรียนเรื่อง psychology กับการดีลกับ
ใช่
อ่า
people เนี่ยมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลยที่มัน
อืมอืม
น่าน่าสนใจกว่าเรื่องทั่วไปอีก
อื มอืม
ใช่แล้วบางทีอ่ะเราว่าอย่างกิจกรรมที่นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนเลยมันสอนอะไรเยอะมากแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ดีอ่ะ
อืม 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 อืม
เหมือนเหมือนเด็กๆสมัยเนี้ยพ่อแม่เขาแบบพาไปเรียนอะไรตั้งแต่เด็กๆเยอะแยะไปหมดใช่ป่ะเออเราว่ามันก็ดีนะคือแบบถ้าถ้าเราถ้าเรากลับไปเป็นเด็กได้เราก็อยากจะทำ
อืม อืมอืม อืม
เออเอออีกอันหนึ่งก็อย่างอย่างการทำงานอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้อาจจะแบบไม่ไม่ไม่ใช่เราแต่แบบอาจจะแบบเป็นคนรู้จักของเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าหลายอย่างก็คือเหมือน อาจจะไม่ได้เลือกงานจาก เงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นอันดับแรกอาจจะ
อืม อืม
เป็นงานที่ทำให้เราได้รับประสบการณ์
อืม
แล้วประสบการณ์จากงานอ่ะตรงนั้นมันก็เอามาต่อยอดในอนาคตได้
อืม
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 เออเอออันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งหรืออย่างพวกเรื่องการฝึกตัวเองให้เป็นคนที่จะเรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆอ่ะฝึก
อืม
skill ที่แบบสำคัญอ่ะเป็นรากฐานแล้วก็เอาไว้ไปใช้ในการสร้างทางเลือกให้กับชีวิต
อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องแบบการกระทำกับคำพูดด้วยอ่ะเคยได้ยินไหมว่า
อืม อืม
ยิ่งคนที่ใกล้ตัวเราอ่ะเราจะยิ่ง
อืม
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ค่อย
มันซีแล้วมันลืมลืมที่จะเคารพหรือลืมเว้นระยะ
อืม
เออเออซึ่งซึ่งเราว่าจริงๆแบบ
อืม
คนใกล้ตัวเป็นคนที่เราควรจะให้ความสำคัญแล้วก็พูดดีๆด้วยเนาะเออทำดีๆด้วยเพราะบางทีเหมือนคำพูดมันออกไปแล้วมันก็ออกไปเลยบางคนเขาก็ติดอยู่กับตรงนั้นน่ะ
อืม ติดอยู่ในใจ
จริงอันนี้จริง
อืมใช่อ่ะต่อมาเป็นด้านแบบความคิดเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็คนอื่นอันแรกก็อาจจะแบบให้มีความมั่นใจในตัวเองมากๆหน่อยแบบอย่าไปดูถูกตัวเองอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือถ้าถ้าไม่มีก็ค่อยๆสร้างไปอะไรเงี้ยความมั่นใจอ่ะอันนี้คิดว่าจริงวะ
อืม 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 อืม
อืมมันสร้างมันค่อยๆสร้างอะ
อืม
หรอ
มันก็มันก็ accumulate อะ
อืมอย่างเราว่าโมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัว
สร้างไปเรื่อย
อืม
เองโมมั่นใจมาแต่เด็กเลยนะหรือว่าแบบ
ๆอืม เราว่าพอพ่อเราสอนเรื่อง subconscious mind ตั้งแต่เด็กๆพอพ่อเราพ่อเราเป็นนักกีฬาแล้วพ่อเราก็จะเหมือนเอามาใช้ก็จะบอกเป็นประมาณว่าอยู่ต้องเข้าใจจิตวิทยาตัวเองแบบว่าแบบเวลาจะฝึกอะไรมันจะตอนแรกมันจะอยู่
อืมอืมอืม อืม อืม
conscious mind แล้วฝึกไปเรื่อยๆมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกก็คือเหมือนพ่อตั้งแต่เด็กๆเราก็จะแข่งนู้นแข่งนี่ไงพ่อก็จะ
ใช่นะอืม อืม
อ่า
แบบสอนอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ
อืม
build confidence มาเรื่อย
confidence อือฮึ
อืม
ๆมันเราก็รู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรเราก็จะสำเร็จอะไร
โกะอ่ะโกะตอนเด็กเป็นเป็นเป็นยังไงแบบ
อืม โกะตอนเด็กเหรอก็เหมือนเหมือนคือยังไม่มีความเป็นผู้นำเพราะว่าเราเป็นแบบเราจะเป็นน้องเล็กของบ้านพอโตขึ้นมาเนี่ยประสบการณ์จากการทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นเป็นผู้นำมากขึ้น
อือหือ
เออก็เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอืม
อืมวาวาล่ะคะ
เป็นคนมั่นใจแต่เด็ก
โอเค
มั่นใจมาก มั่นใจมากๆ คือมันมันอยู่ข้างใน มันอยู่ตรง แล้วก็มัน lead ไปทุกอย่างเลยนะ มันอยู่
เออ
เออ มันมั่นใจอ่ะ คือทุกอย่างมันจะ lead เราเราเราเชื่อในตัวเองว่าทำได้ทำได้
อืม อืม
อืม
แล้วบอกตัวเองตลอดว่าคุณทำได้
อืม
คุณทำได้แน่ๆ
อืมอืม
คุณต้องทำให้ได้และคุณ
อืม
เออ
ทำได้
อืม
เออ อันนี้มันสำคัญนะการ
อืม
self talk อะ คือคือเราเชื่ออย่างนั้นมาตลอด
อืมอืม
เราไม่มี
โอเค
อืม
อะไรที่เราทำไม่ได้
เออดีดี
เหมือนพ่อเราจะพูดตั้งแต่เด็กๆเลยอะเราจำได้ตอนนั้น
เออ
อืมอืมอืม
ประมาณปหนึ่ง
เออ
เลขพ่อบอกว่า
อืม
อะไร winner แบบคนที่เขาชนะเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะแพ้
อืม อ่า
อยู่ต้องเป็น winner
เฮ้ย
ใช่
attitude
ใช่
ใช่
เออ
แล้วก็ visualize พ่อสอนให้ visualize ก็บอกว่าอาบน้ำอะไรเงี้ยคิดนึกภาพตัวเองชนะ
อืม เออ
เราฝึกตั้งแต่เด็กแล้วมันได้ทุกอย่างเว้ยแบบ
เออ
เออเออ
ใจ
เออเออ
ก็คือ
ตอนเด็กเนี่ยทำทุกวันพอโตมาก็ลืม
อืมอืม
แต่แต่มันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมั่นใจแต่ก็
มันก็ฝึก
อืม
ต้องต้องฟัง มั่นใจเกินก็ไม่ดีบางทีเราเราจะเริ่มเริ่มเริ่มแบบมีอีโก้แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าการได้ทุกคนมาค่อยๆตกแต่งให้เราแบบเอ่ออยู่ในในอะไรที่มันเป็น
เออ
norm ของสังคมนิดหนึ่งอ่ะมันจะใช้ชีวิตง่ายกว่านิด
อ๋อ
เออดีอันนี้ก็ดีโอเคทุกคนอีกอันหนึ่งที่คิดขึ้นมาก็คือเรื่องของความผิดพลาดกล้าหาญที่จะผิด
นึงอ่า
อืมอืม
พลาด คือแค่ผิดพลาดอะมันก็คือแค่เรียนรู้ใช่ไหมแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่
อืม อืมอืม
อย่างแบบหลายๆคนที่ที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี้ยบางทีเขาผิดพลาดมานับครั้งไม่ถ้วนอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม อืม
เคยเป็นไหมตอนเด็กแบบกลัวที่จะผิดพลาดหรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้มั่นใจอาจจะไม่เคย
ไม่ไม่ก็
หรือว่าเป็น
กลัวนะก็จะอ่าจะข้อไม่ดีก็คือมันบางทีเราจะแบบอยู่ใน safe zone ที่เราชนะแน่นอนตลอดซึ่งอะไรถ้าเล่นแล้วเราแพ้เราจะไม่ลง
เออ safe zone เออ เธอไม่ชอบแพ้เธอไม่ชอบแพ้ใช่ไหม
เป็นไหม
ไม่ไม่ไม่มัน
โมเป็นไหม
เรา
เออ
เราเราว่าเรากลัวแม่บ่นมากกว่าเพราะแม่แม่เราแบบ
โอเคโอเค
พลาดมาแล้ว
หัวโบราณ
เราแม่ว่า
เอออะไรอย่างพ่อจะเปิดพ่อจะหัวฝรั่งเอ้ยพ่ออะไรก็ได้แม่
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ก็จะแบบ
โอเค อยู่อะ
อืม เป็น เป็น ก็จะมีความแบบ
โกะ
อุ๊ย อันนี้จะดีไหม คือมีความลังเล เด็ก ความไม่มั่นใจไงเอ๊ะ
เออเออ
อันนี้จะดีไหม อันนั้น เพราะว่าก็อย่างที่บอกตอนแรกอะ เรายังไม่มีประสบการณ์ไง แต่พอเราโตขึ้นเราได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ที่เราทำงานด้วย หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็ทำ ทำให้เราแบบกล้าคิดกล้าทำอะไรมากขึ้น
เออเออ
อืม
ไม่แล้วเดี๋ยวขอฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆอ่ะผิดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแปลก
อืมอืม
ใช่
คือทุกคนอ่ะมันผิดได้
อืม
อืม
แต่เราเคยมีครั้งหนึ่งสมัยเด็กอ่ะไม่กล้าพอผิดแล้วกลัวกลัวแล้วเวลาคุณไม่กล้ายอมรับว่าอันนั้นคือคุณผิดอ่ะมันจะนำไปสู่ความไม่น่าเชื่อถือความคือความไม่ดีทั้งปวงอ่ะ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเราเคยเราเปลี่ยนนะรวบรวมความกล้าแล้วไปยอมรับว่าเอออันนั้นเราผิดเดี๋ยวเราจะขอไปขอโทษแล้วเราไปแก้ไข
อืม อืม
ปรากฏว่าเอาจริงเธอมันง่ายแค่นิดนึงอ่ะการกล้าขึ้นมาบอกว่าเออฉันเป็นคนผิดแล้วเดี๋ยวฉันจะไปแก้เอง
อืม อืม
มันจะได้ความน่าเชื่อถือกลับมาอีกครั้งเลยซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อือหือ
อืม
อืม
แค่ว่าคุณอย่าทำผิดซ้ำ
อื ม
ใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้เราเห็นด้วยคือเรารู้สึกว่ามันไม่มีใครที่แบบทำอะไรเราไม่เคยผิดพลาด
That's it อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
อะฮะ
เออแต่ว่าการผิดพลาดอ่ะมันเป็นเหมือนบทเรียนอ่ะในชีวิตอ่ะได้ตลอดแล้วถ้าเราเราเรียนรู้กับตรงนั้นอ่ะเราก็จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้น
อืม อืม
เอออีกอันหนึ่ง
อืม
อ่ะ moving on นะก็คือ no one cares about you that much อะ They are usually busy living their lives ค่ะก็คือ <laughs> ใส่ใจความรู้สึกของคนนอกให้น้อยลงอย่างเช่นถ้าจะทำอะไรอ่ะถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ผิดศีลธรรมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบต้องดูก่อนว่าคนอื่นจะมองยังไงยึดติดกับความคิดหรือว่ามุมมองของคนนอกอะกลัวนู่นนี่ไปหมดอะไรเงี้ยทำให้แบบไม่ได้เริ่มที่จะทำอะทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ในความเป็นจริงพอโตขึ้นมารู้สึกว่าจริงๆคนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นนะ
อืม ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น
ใช่
เออ
แล้วก็เหมือนแบบ
คิดไปเอง
สุดท้ายอะชีวิตเราก็ต้องบริหารจัดการตัวเอง
อืม
มีใครเป็นแบบนี้ไหมอ่ะโกะอ่ะโกะก่อน
หมายถึงว่า หมายถึงอะไรนะ หมายถึง
เหมือนเหมือนแบบรู้รู้สึกแบบอย่างนี้บ้างไหม
เออ
อืม
รู้ รู้สึกว่า เฮ้ย ทำอะไรจะต้องสนใจคนอื่นเออ
ใช่ใช่
เป็น คือตอนเด็กๆ
จริงดิ
อะจะแคร์สายตาคนอื่น เออ แคร์ เฮ้ย เฮ้ย ทำอย่างงี้แล้ว เออ มัน เออ เขา เขาจะมองเรายังไง หรืออะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
เออเออ
มัน เอ่อ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ย เราจะเรียนรู้ได้ว่า เฮ้ย ไม่มีใครเขาสนใจ หรอก
อ่า
เราคิด เราคิดไปเอง คือทุกคนเขาก็มีเรื่องของตัวเอง แต่เราอะ เราจะคิดไปเองว่า เออ เขาแบบ เอ๊ะ เขาจะ เออ มองเราอย่างงั้นอย่างงี้ไหมเออ
เออเออ เออ แล้วอยู่อ่ะเป็นไหมโม
เออก็ประมาณประมาณนั้นเราจำได้เลยตอนเราแบบตอนเด็กๆเราอยากไปเที่ยวรอบรอบโลกคนเดียว
อืม
อ๋อฮะ
แต่แบบเราจำได้เลยจุดครั้งแรกเฮ้ยไปนั่งร้านอาหารคนเดียวแต่ว่ากูอยากไปนั่งร้านอาหารนี่หว่าแล้วก็พอลองไปนั่งครั้งหนึ่งไม่เห็นมีใครมองมองเลยไป
อยากไปไหนก็ไป
อ่า
อะไร
เออเออ
บาร์ก็ไปมีไปบาร์ก็ไปแล้วไปคนเดียวก็แบบ
เออ
เออ
make friend กับแบบบาร์เทนเดอร์ไปเออใช่
ก็ดูแลตัวเองได้เออ โอเค
ไม่มีใครแคร์จริง
คือเราอะว่าแบบชีวิตมันจะดีขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เว้ยถ้าแคร์คำพูดคนอื่นน้อยลง
อืม
ในในมุมที่ว่าเราดูแลตัวเองเราดีแล้วอะไรต่างๆนะ
อือฮึ
ว่าว่า
ไม่ จริง ๆ เรามีโฟกัสของเราปกติเราเราไม่ได้จะสนใจใครแต่แต่แต่ก็แต่คุณก็ต้องมั่นใจนะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรที่ที่มันคือต้องอยู่บนความถูกต้องก่อนนะ
โอเค อ่าใช
ไม่ใช่คุณคุณยืนกลางในสิ่งที่มันมันไม่ถูกต้องอ่ะ
่ อืมอืมอันนี้เราเห็นด้วยอันนี้เราเห็นด้วย โอเค
อืม
อ่ะอีกอันนึง don't judge people
อืม
ก็คืออย่าตัดสินคนอื่นจากมุมมองของตัวเอง
อืม อืม
คือทุกคนอะอยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็สถานการณ์ที่มันต่างกัน
อืมอืมอืม
แม่โกะค่ะ
อืม มากๆเลยคือเรื่องเนี้ยคือตอนเด็กเนี่ยคือ จะตัดสินแล้วคิดเองคิดเร็ว ว่าเฮ้ยคนนี้เขาจะอย่างนี้อย่างนั้นคือแต่คือพอเราโตขึ้นอ่ะเราจะใจเย็นขึ้นแล้วเราจะมีเหตุผลมากขึ้น
เออ อืม
แล้วเราจะคุยกับเขาก่อน
อืม
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรหรอมันคือยังไงแล้วเขาจะอธิบายให้เราฟังแล้วเราจะได้รู้อ๋อ
อือหือ
อืม
ในแง่มุมของเขาเขาคิดแบบนี้เขาเป็นอย่างนี้
ใช่
ทุกคนมีแง่มุมของตัวเอง
อืมอืม
ไม่ใช่คือเราเราเราจะตัดสินแบบ
จากบรรทัดฐานตัวเองไม่ได้
ตาม เออบรรทัดฐานตัวเองมันไม่ใช่ไง
อืม
ก็ทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะ
เออเนี้ยแบบเราว่าตอนเป็นเด็กๆอะหลายๆคนก็คือจะเป็นแบบนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราพบเจอโลกน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามแต่ว่า
อืมใช่ ใช่
ถ้าถ้าถ้าบอกตัวเองได้เราก็อยากจะบอกตัวเองอย่างนั้นอืม
อืม อืม อืมสิ่งสิ่งที่ทำทุกคนทำไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
อืม
มันคือในเป็นในแง่มุมของเขา แล้วก็ของเราที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมโอเค อ่ะ มีอะไรที่แบบยังไม่ได้พูดอยู่ไหม อ่ะอย่างเช่นแบบเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกอย่าง <laughs> ตอนเด็กอาจจะแบบคิดว่าแบบเออความรักเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเลยอกหักคือแบบแย่มาก
อกหักคือฉันทำอะไรไม่ได้แล้วฉันต้อง พักแล้วอยู่บ้านยังไม่อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ อืมความรักก็คือแค่ก็ก็เป็นแค่
มีวะ
part หนึ่งของชีวิตเนาะ
อืมอืม
อืมจริงๆก็คือความรักมันมีหลายแบบไงเออไม่จำเป็นต้องเป็นความรักแบบเออเป็นแฟนหรืออะไรก็ได้เราไป
อืม อืมอืม
มีความรักเพื่อนรักครอบครัวหรืออะไรมันได้หลายๆแบบเออรักตัวเองให้ตัวเองมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
รักตัวเอง โอเคโอเค
ใช่แต่เราแต่เราว่าที่เราโตขึ้นมาแล้วเราแบบไม่ได้เศร้าเท่าเมื่อก่อนอะเพราะเรามารักตัวเอง
ใช่ Oh, that's right อือหือ
เหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้รักตัวเองไงก็บอก
เออรักตัวเอง
อืมอืม
ตอนนี้ก็รักตัวเอง
อืมโอเคโอเค ได้คือเราอ่ะเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันคือเราคิดว่าอันหนึ่งก็คือแบบใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยค่อยๆเรียนรู้มันไป
อืม
แล้วก็กล้าหาญน่ะที่จะแบบทดลองผิดพลาดหรืออะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แล้วว่าตอนเด็กๆบางทีเรามองชีวิตในอนาคตใช่ป่ะเรามองว่าเหมือนมี
ใช่
goal ที่ต้อง achieve เราต้องไป step two step three แต่พอบอก
เออ
อืม
มันเป็นผู้ใหญ่มันก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตก็คือแบบมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังไม่ตายเรายังมีสุขภาพดีก็ไปเรื่อยๆมันจะมาสะอึกก็ถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ย
จริงจริง ใช่ อ่าใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบ
เนาะ
เอาอันเนี้ยเป็นเรื่องแรกเลยเออ
อืม อืม
ถึงแม้มีแบบ
ใช่
career goals เนี่ย achieve ไปก็
เออ
อืม
มันก็ต้องไปขั้นต่อไปมันก็ไปโปรเจกต์อื่นอะไรเงี้ยคือมันมันไม่มีอันเดียวแต่เหมือนตอนเด็กๆเราจะคิดว่าอันนี้
fix idea เอออ่าฮะ
เออ fix idea แต่จริงๆแล้วชีวิตก็แบบไปเรื่อย
โอเค วาวาล่ะคะ
ๆกลมขึ้น
ใช่ก็จริงๆก็คือโฟกัสปัจจุบันแต่มันทำได้ยากนะบางทีในหัวคือด้วยด้วยงานด้วยอะไรหัวมันจะแบบ
อืม
อืม
forward ตลอดแต่ก็อย่าลืมที่ที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปทุกวันแล้วก็
อืม
happy กับกับ now แล้วก็การ self love เนี่ยสำคัญมากต้องต้องไปลองทำดูนะเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเริ่มที่จะดูแลตัวเองแบบอย่างจริงจังแล้วก็รักตัวเองให้ตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็การการเซตเวลาให้ตัวเองหรือหรือทุกอย่าง
อือฮึ
เออ
อืม
แล้วแล้วคุณจะเริ่มรู้ว่าเอ้ย อ๋อมันดีอย่างนี้นี่เอง
เหรอ
ใช่แล้วพอคุณ
อืม
self love enough แบบคุณ
อือฮึ
อือฮะ
ก็จะ give ให้คนอื่นได้คุณจะ
อืมจริง
อันนี้เชื่อมาก
give love to the world นะ not not just in your family หรืออะไรอ่ะคุณจะเริ่มมองโลกแบบด้วยความรัก
อืม อืม
แล้วก็เมตตาในในทุกคนว่าเออ
อืม
อือฮึ
เขาควรจะได้อะไรแบบนี้อืม
อือฮึ
เออเพราะว่าคนที่จะแบบเป็นคนที่ give ได้บางทีอาจจะต้องมี
ต้องมาจากข้างใน
ต้องมาจากข้างในอืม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 คือเราก็คิดงั้นแหละแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะถ้าสรุปจากที่ทุกคนพูดอ่ะก็คือเหมือนกับว่ารักตัวเองให้
ใช่
อืม
มากๆดูแลตัวเองเนาะเรื่องสุขภาพเรื่องการใช้เงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบ่งลงทุน
อืม อืม อือฮึ
อย่าลืมใช้ชีวิตให้มีความสุขทำสิ่งที่ชอบแล้วก็เอ่อไม่ต้องกลัวที่จะผิดพลาด
อืม อือฮึ
ถ้าผิดพลาดก็แค่ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เราเชื่อว่าจริงๆอ่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คนเรามันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็อดีตอ่ะมันอาจจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะตั้งใจทำวันนี้ให้มันดีเราเชื่อว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีโอเคค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะเย้ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อี พี หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครก็รอติดตามนะคะก่อนจากกันค่ะสำหรับ อี พี ก่อนหน้านะทั้งที่เป็น Self Talk แล้วก็ Group Talk The Series นะคะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาช่วยกันติดตามนะคะในทุกแพลตฟอร์มนะคะ feedback ดีมากขอบคุณนะคะ
ใช่ ๆ ชื่นใจและมีพลังจะทำต่อไปมาก ๆ เลยค่ะ พวกเราจะพยายามปรับปรุงทุก episode ให้มันดียิ่ง ๆ ขึ้นไปนะคะ
โอเค
มาเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะพวกรูปภาพนะคะ behind the scene ของ episode ต่างๆที่เราถ่ายทำไปนะก็จะพยายามโพสต์ให้นะคะในโซเชียลมีเดียของช่องเนาะใครที่ฟังผ่านทาง Apple Podcast Spotify หรือว่า Podcast Platform ต่างๆเนี่ยก็มาติดตามพวกเราได้นะใน Instagram Facebook TikTok หรือว่าใน YouTube Community นะคะ search ว่าคุยกันหลังยิมหรือว่า jojosaisiripodcast ก็ได้นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
ฉันอยากพูดอันนี้มาตั้งนานแต่ จตัดแล้วตัดจบแล้วค่ะ
ฉันยังอยู่ ฉันก็
จะหลุดจะหลุด
ฉันอยู่
จะหายไป
มามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะมาเมนก็ได้ว่าอยากให้ใครมาอีกนะคะ
<laughs>